สวัสดีค่ะ เขาก็มาส่งที่นอนมานะเด้อค่ะเด้อ ก็เบิ่งภาพบรรยายเอาเด้อค่ะเด้อย่าก็สิบ่เว้าหลังจากย่าก็บ่ได้ถ่ายหึงแล้ว ห่างเหินไปหึงก็สิส่งไปให้อาแกด โอ้ยบ่คือทางมาไวแท้ อยู่ทางหลังทางว่าอัดตี้เฮ็ดจั่งใด
ไป ก็ปล่อยเท้ามันก็ไหลออกมาเลย
อ้าว
ทำไมอ่ะ กัดป่ะครับ
มันจะกัดมันจะกัดเปลี่ยนละ
ไม่กัดชัวร์นะ ไม่กัดคนอื่นแต่มากัดเราแล้ว
อืม บ่กัดดอก
เนี่ยมันขู่อ่ะ
ไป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 
แล้วขู่ทำไม
กระโดดตั้งก่อน
ไอ้ที่บอกให้มันอย่าขู่ดิ คุยกับมันดิเขาบอกให้พวกที่เอาเหล็กมาเนี่ยป่ะเบิร์ด
ไม่เลย
เหล็กค้ำ
เอาทำไม
เอามาค้ำให้มันห่างไง
มาทำไว้
มันทำให้กระบะมันข่าง
ไว้ข้ามขากลับอ่ะ
เออ ก็เลยถ่างออกไง
ก็ไม่ทางที่แต่อยู่โกดัง
ถ่างไปถ่างก็ให้ถ่างไปเรื่อยๆถ่างไปเรื่อยๆ
ห่างทีเดียวเลยอ้าออกทีเดียวเลย
ฝั่งนู้น ฮะที่ไงนะมันก็เป็นแบบเลยสอดิ ก็เวลาเวลาจะปิดก็ต้องฮุบเข้างี้ดึงเข้าไม่ได้ดึงออกนะดึงดันเข้าถึงจะปิดได้ไม่งั้นกระบะร่วง
ไอ้นี่มันห่าง
มันทางนิดเดียว
ไอ้ก็
แค่ฟังนู่น
ผ่านมาแล้ว
จ้า
ทำไมเหมือนโซฟาเราเลยวะ
น่าจะได้นะ
นั่นนี่แหละ
งานนี้ครับ
จำได้
จำ ได้ เออเนี่ย
แต่ว่า บ่แม่นสุดอ้ายมาส่งเนาะ
อ๋อมันมีเก้าคันอยู่นะครับ
จ้า บ่แม่นสุดอ้ายมาส่งเป็นรถทึบมั้งโซฟา
รถทึบ
ตู้ทึบมั้ง
ไม่ใช่คันนั้นนี้คันที่ของเราของเราเนี่ย
อ๋อไอ้นี่แหละไม่ได้ไม่ได้ของเราเนี่ยงานงานยายแสงแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรา
มันเป็นตู้ทึบ แม่นบ่คือตู้ทึบหรือรถขอบที่มันนะ
มดน้อย
ตู้ทึบ
ตู้ทึบเนาะ
ตู้ทึบ ตู้ทึบมดน้อย เดี๋ยวเอานี่มาด้วยนะ
เก้าอ่ะ
เป็นเป็นเตียง
แล้วก็
โซฟานั่งข้างใต้ นั่งใต้ตีน ตรงนั้น
พรุ่งนี้ได้เลย แกติ๊กเก้าหนึ่ง
ลงภาพบรรยายเอาเด้อพี่น้อง
แกะบ่บ่ต้องให้เพิ่นแกะก็ได้มั้งแม่
บ่บ่
ไอ้คิวเขาไม่ให้แก
บ่บ่บ่ต้องแกะหรอกค่ะบ่ต้องแกะ เอา <laughs> เพราะว่ามันมันกันฝุ่น
อ้าวแม่นเพราะว่าเฮายังบ่ได้นอนอยู่นี่บ่ได้อยู่
เออ
ย้านฝุ่นมันเข้า
ย้านฝุ่นมันจับ
ให้เพิ่นเรียกเป็นลูกเป็นร่างมาให้ซื่อๆ
อืม พอคำแก่แล้วก็ซั่วมะนาวแล้วสิได้อั่นมันนอนมันก็ฝุ่นเนาะพี่น้อง ย่าก็สิบ่มีผ้าคลุมไว้
เก่งกรรม
ไม่ได้เลย
เขาไม่ต้องประกอบอะไรเขาไง
อืมเอ๊ะวางคิดชิดไว้วางให้มัน
เออก็วางไอ้ซิดๆแล้วก็เฮ็ดอันนี้ไว้บัดยามนั้นก็คงสิบ่ยากละมั้งเพราะว่าย้านฝุ่นมันเกาะเพื่อเขาสิได้อั่น
ที่นอนหนูไหน
ซั่วเขาสิได้ขึ้นเรือนซั่วสิได้อันนี้
ที่นอนหนูไหนบ้าง
แล้วนี่ทำไง
วางไว้ดิ นี่เดี๋ยวมาเช็ดที่
<laughs> ไอ้เยี่ยวรถเยี่ยวรถเลย <laughs> เออแดดขนาดพี่น้องเอ้ยจะแม่นร้อน นี่อันทางเพิ่นเด้อบัดนี้
เนาะ
อ้าว ไปเป็นพวกพวกครั้ง
อืม
หนึ่งอัน
เดี๋ยว
หนึ่งครับแล้วเก็บไว้นะ
ฮะ
เก็บมาไว้นะ เอาออกไหม
เด็กยังไม่ใช่เหรอ
ไม่ในอันนี้นะ
ฮะ
มีอันเดียว
ใช่เด็กยังอยู่ ได้เหลือ
ไม่มันอยู่ข้างล่าง ที่ผมบอกให้แกะออกเลย อยู่ในผ้านั้น
ไม่นี่สองอันไง
เวียนเดียวเนี่ย
สอง
ผมไปหารถให้
ทำไมมันรู้กี่อัน
ลองดูข้างล่างดิว่ามันมีเปล่า
ตรงนี้
มันหลุดบ่
เพชรหลุด
โอ้ยเพชรหลุดเนี่ยก็หลายบาทอยู่เด้
เฮ็ดไปเลย
นี่เด้ สองตัว
อาบอหนึ่งบ่เอา
เพชรหลุดสองตัว
มีกำหนึ่งไม่เอานะ
สามตัว
สามรุด สามรุดนี่ต้องเฮ็ดจั่งใดเพิ่นเฮ็ดขึ้นให้บ่
สามตัวเสร็จเลย เล่นบ่ ตัวตัวหนึ่ง
ใช่ล่ะ ใส่
บนทั้งหัวมึงเนี่ย
นี่
โอ้พี่จับมาพี่ใส่มาพี่
ใจตามลุงบ่
ตามลงมาพี่นั่นแหละแถวนั่นแหละ
หนึ่งหนึ่ง
เอ้าเพชรหลุดแล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้นี่ คุณเด้
หนึ่งสอง
สามตัว
นี่ค่ะมีถ้าเขาไม่ได้
ต้องมีตัวสำรองนะแม่ เจ็บเลย
มันนอนมันโทรหามันออกมา
ได้ยินแต่ว่าเพชรหลุดมืออันนี้เพชรหลุดที่นอนเด้นี่นะ
ติดบน
มันหลุดมันก็ติดบ่ดี อันนี้ก็บ่แน่นนี่ดิหั่นดินี่เห็นบ่นี่
น้ำมันอ่ะ
น่ะเห็นบ่ นี่มัน
เออมันเผ็ดมันหนัง ดูดนี่มันบ่ดีเลย
มันต้องเฮ็ดจั่งใดล่ะเอาซุมนี่แน่นนี่ ไอ้นี่ก็หลุดแล้วนี่ย่าไปซุนหน่อยนึง
จะกันละแม่ซี่
สี่แล้วนี่เด้นี่แม่ซุนหน่อยนึงมันก็หลุดออกนี่
เป็นจังไงอ่ะครบปะสี่อันถูกไหม
เปลี่ยนดิ
จ้านี่เด้มันหลุดออกมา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 
อ๋อ อันรถเดี๋ยวผมติดให้ไหม เอาเพชรเพชรมันยังอยู่
คือว่ามาตรฐานเลย
เพชร เพชรหลุดที่นอนอันนี้
ผมผมก็ไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนทำได้เผ็ดนะ
เหรอ
ก็ทำมาขายเองก็ต่างหากดิ
นั่นน่ะ
โดนแดดโดนความร้อนนี่นะ
เออมันก็เสื้อเสียงสิมาฮอดนี่
โอเคเนาะนะคะ
แต่เพิ่นก็เอากาวเฮ็ดใส่ดอก
เอามันส่งถูกไหม สปีด